บริษัทปูแดงหนึ่งหกแปดไทยแลนด์จำกัด เสนอรายการ ชี้ช่องปลดหนี้กับปูแดง ดำเนินรายการโดยท่านประธานสมปองแซ่ตั้ง
ข่าวดีของพี่น้องไทย จะอยู่ภาคไหนก็สุขใจทุกที ผลิตภัณฑ์ปูแดงนั้นดี สารปรับปรุงดินปูแดงเขาดี มาช่วยปลดหนี้เกษตรกรชาวไทย
ผมใช้ปูแดงไคโตซาน ใช้แล้วชมพู่ผลใหญ่น้ำหนักดี สีสวยขายได้ราคาครับ
ปูแดงไคโตซานโพลิเมอร์ชีวภาพที่สกัดจากธรรมชาติช่วยให้พืชกินแร่ธาตุได้ดีเร่งการเจริญเติบโตพืชแข็งแรงมีภูมิต้านทานโรคและแมลงศัตรูพืชได้ดีเพิ่มผลผลิตมากขึ้นเป็นที่ต้องการของตลาดราคาดีลดสารพิษเพิ่มผลผลิตปูแดงไคโตซาน
ปูแดงไคโตซานใช้ได้กับสัตว์น้ำและสัตว์บกทุกชนิด ช่วยสัตว์แข็งแรงโตไว มีภูมิต้านทานโรค มีขนาดสม่ำเสมอ ขนสวย เนื้อแน่น น้ำหนักดี เป็นที่ต้องการของตลาด ลดต้นทุน เพิ่มผลกำไร เห็นได้ชัด เกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์ เรียกหาแต่ปูแดงไคโตซาน
สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการชี้ช่องปลดหนี้กับปูแดง ท่านผู้ชมครับ วันนี้ธุรกิจระบบเครือข่ายมีมากมายเหลือเกิน โดยเฉพาะนะครับที่เปิดเป็นบริษัทเครือข่ายนี่นะฮะ ตั้งเจ็ดร้อยกว่าบริษัทแล้วครับท่านผู้ชมครับ มีคนทำเครือข่ายวันนี้ณเวลานี้นะฮะ สิบห้าล้านคนแล้วครับ โอ้โหมากมายอะไรขนาดนั้น ท่านผู้ชมครับนึกภาพเอานะฮะ ผู้คนมากมาย สนใจเครือข่ายแสดงว่า ธุรกิจนี้ เป็นที่น่าสนใจแสดงว่าดีใช่ไหมครับ ท่านผู้ชมครับ วันนี้บริษัทปูแดงหนึ่งหกแปด มีผู้นำ จากค่ายอื่นๆเคยผ่านบริษัทมาแล้วหลายบริษัท กำลังหลั่งไหลเข้ามาที่ปูแดงหนึ่งหกแปด มากจริงๆครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ท่านอย่าพลาดนะครับ เรามีผู้นำที่มีประสบการณ์ อยู่มาหลายหลายบริษัท บางบริษัทอยู่หลายหลายปีนะแต่สุดท้ายท้ายสุดก็มาอยู่ที่ปูแดงหนึ่งหกแปด เรามาดูช่วงหน้ากันดีกว่าครับ พักสักครู่ครับ
ข่าวดีของพี่น้องไทยจะอยู่ภาคไหนก็สุขใจทุกที ผลิตภัณฑ์ปูแดงนั้นดีไข่โตซานปูแดงเขาดีมาช่วยปลดหนี้เกษตรกรชาวไทย
ผมใช้ปูแดงไคโตซานใช้แล้วชมพู่ผลใหญ่น้ำหนักดี สีสวยขายได้ราคาครับ
ปูแดงไคโตซานโพลิเมอร์ชีวภาพที่สกัดจากธรรมชาติช่วยให้พืชกินแร่ธาตุได้ดีเร่งการเจริญเติบโตพืชแข็งแรงมีภูมิต้านทานโรคและแมลงศัตรูพืชได้ดีเพิ่มผลผลิตมากขึ้นเป็นที่ต้องการของตลาดราคาดีลดสารพิษเพิ่มผลผลิตปูแดงไคโตซาน
ปูแดงไคโตซานใช้ได้กับสัตว์น้ำและสัตว์บกทุกชนิด ช่วยสัตว์แข็งแรงโตไวมีภูมิต้านทานโรคมีขนาดสม่ำเสมอขนสวยเนื้อแน่นน้ำหนักดีเป็นที่ต้องการของตลาดลดต้นทุนเพิ่มผลกำไรเห็นได้ชัดเกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์เรียกหาแต่ปูแดงไคโตซาน
ผมใช้ปูแดงไคโตซานใช้แล้วชมพู่ผลใหญ่น้ำหนักดี สีสวยขายได้ราคาครับ
ปูแดงไคโตซานโพลิเมอร์ชีวภาพที่สกัดจากธรรมชาติช่วยให้พืชกินแร่ธาตุได้ดีเร่งการเจริญเติบโตพืชแข็งแรงมีภูมิต้านทานโรคและแมลงศัตรูพืชได้ดีเพิ่มผลผลิตมากขึ้นเป็นที่ต้องการของตลาดราคาดีลดสารพิษเพิ่มผลผลิตปูแดงไคโตซาน
ปูแดงไคโตซานใช้ได้กับสัตว์น้ำและสัตว์บกทุกชนิด ช่วยสัตว์แข็งแรงโตไวมีภูมิต้านทานโรคมีขนาดสม่ำเสมอขนสวยเนื้อแน่นน้ำหนักดีเป็นที่ต้องการของตลาดลดต้นทุนเพิ่มผลกำไรเห็นได้ชัดเกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์เรียกหาแต่ปูแดงไคโตซาน
ข่าวดีของพี่น้องไทยจะอยู่ภาคไหนก็สุขใจทุกที ผลิตภัณฑ์ปูแดงนั้นดีไข่โตซานปูแดงเขาดีมาช่วยปลดหนี้เกษตรกรชาวไทย
ท่านผู้ชมครับ อย่างที่บอกครับวันนี้มีผู้นำหลั่งไหลมาที่บริษัทปูแดงหนึ่งหกแปดกันมากมายเหลือเกิน แต่ละท่านมีประสบการณ์ เคยผ่านระบบเครือข่ายมาแล้วหลายหลายบริษัทครับท่านผู้ชมครับ วันนี้เช่นเดียวกันครับท่านอย่าพลาดนะครับผู้นำของเราก็คือคุณจันเพ็ญครับสวัสดีครับ ครับจันเพญมาจากไหนครับ
สุราษฎร์ธานีค่ะ
สุราษฎร์เนาะ
ค่ะ
อ่าอยู่ อำเภอหรือจังหวัดไหนครับอำเภออะไรฮะ
อำเภอเมือง
อยู่ในเมืองเนาะ
ค่ะ
อ่า เรียนจบอะไรครับ
จบปริญญาโทมนุษยศาสตร์เอกสังคมวิทยาค่ะ
อืมจบแล้วทำอะไรครับ
เป็นข้าราชการ
อ่า ข้าราชการอะไรฮะ
ข้าราชการครูค่ะ
เป็นครูกี่ปีครับ
สี่สิบปี
เป็นครูสี่สิบปีเลยนะ
ค่ะ
เงินเดือนสุดท้าย
เงินเดือนสุดท้ายก็ เกษียณสองหมื่นค่ะ
สองหมื่นบาท
ค่ะ
กี่ปีแล้วเนี่ย
สองหมื่นบาท
โอ้สี่สิบปีเลยนะ
ค่ะ
ทำมาสี่สิบปีเงินเดือนสุดท้ายคือสองหมื่นบาท
คือเกษียณออกมานะคะ
เกษียณออกมาเลยนะโอ้โห
ค่ะ
อ่ะในฐานะที่เป็นครูมาแน่นอนครับ ระบบเครือข่ายคนคิดว่ามันแน่นอนฮะอย่างที่ผมพูดตลอดคุณต้องมีคนชวน อาจารย์น่ะนะมาทำเครือข่ายเยอะไหมตอนนั้น
เยอะมาก
อืมตอนนั้นคุณเชื่อหรือไม่เชื่อฮะเครือข่ายตอนนั้นใหม่ๆเนี่ย
เชื่อ เชื่อว่า
อืม
มันเป็นโอกาสที่จะทำให้ เรามีธุรกิจมีงานเสริมและไม่ต้องเสี่ยง
อืม อืมอืม
ก็เริ่มเข้าไปศึกษาแต่
อืม
บางบริษัท มัน มีแผนการตลาดที่ยากต่อการที่จะประสบความสำเร็จ
อืมก็คือพูดง่ายว่าเริ่มมาศึกษาหลายๆบริษัท
ค่ะ
นะสิ่งที่พอวิเคราะห์ออกมา อ่า ที่หลายๆบริษัทคุณวิเคราะห์เรื่องแผนการตลาด
ค่ะ
ถูกไหมครับก็คือไม่เอื้ออำนวยถูกเป็นไปได้ไหม
ค่ะ
อืม แล้วแผน ที่ผ่านมามีกี่แผนเนี่ย
มี มีหลาย มีหลาย มีเยอะ
มีเยอะ <laughs> จนจำไม่ได้
จนจำไม่ได้
เออ
แต่ ที่ทั้งหมดจะ เราจะได้รับโบนัสครั้งสุดท้ายก็จะเหลือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์
อ่า <laughs> คือตำแหน่งเริ่มชนชนชนกันถูกไหม
ใช่ค่ะ
พอชนกันตำแหน่งปั๊บก็จะเหลือหนึ่งเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
โอ
ยอด้สูงสุดของ
อืม
แผนการตลาดของบริษัทบางบริษัท
อ่าฮะ อ่าท่านผู้ชมครับผมอธิบายนิดนึงนะครับ แผนบางแผนเหมือนกับไล่ผู้นำคำว่าไล่ผู้นำเป็นอย่างนี้ครับ เวลาตำแหน่งขึ้นมาเรื่อยๆขึ้นมาเรื่อยๆพอตำแหน่งชนกันปุ๊บเนี่ย รายได้ก็จะชนกัน สมมติว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เท่ากัน พอเท่ากันปั๊บทีมงานก็ห้าสิบเหมือนกันเขาเรียกตำแหน่งชนกันพอชนกันครับรายได้ก็จะน้อยครับ เหมือนอาจารย์ตะกี้พูดบอกว่าจะเหลือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นี่ครับเขาเรียกว่าแผนไล่ผู้นำแผนพวกนี้
ค่ะ ค่ะ
อันตรายนะครับถ้าเจ้าของบริษัทไหนยังไม่เข้าใจยังทำอยู่นะฮะ สังเกตดูครับผู้นำจะหายไปเรื่อยๆผู้นำจะหายไปเรื่อยๆเขาเรียกแผนไล่ผู้นำครับ
ค่ะ
เอาละ เรื่องสินค้า มีผลต่อการทำเครือข่ายไหมครับ
มีเยอะมากเพราะว่าสินค้า
อืม
ที่ลูกค้าประทับใจ ซื้อซ้ำซื้อใช้หมดไปก็จะซื้ออยู่
ไม่พูดถึงบริษัทที่ผ่านมา
บริษัทที่ผ่านมาจะ ซื้อ ราคาสูงเขาก็จะไม่ซื้ออีกแล้ว
อ่า เช่นเป็นสินค้าประเภทอะไรบ้างอ่ะ
ใช้จ่ายในครอบครัวค่าอุปโภคบริโภค
อ่า อืม การซื้อซ้ำน้อยเลยเหรอ
ซื้อซ้ำน้อยเพราะราคาสูงมาก
อืมอ่าก็เรียกว่ามีแผนดีสมมุตินะ
ค่ะ
การซื้อซ้ำน้อยก็ไม่มีประโยชน์
ค่ะ
ถูกไหม นอกจากสินค้าแผนการตลาด ยังมีอะไรอีกครับ
บริษัท และก็ประธานบริษัท
อ่า ก็คือผู้ประกอบการเนี่ยนะ
ผู้ประกอบการของบริษัท
อืม มันเกิดอะไรขึ้นฮะ
ต้องมีความจริงใจซื่อตรง
อืม
กับลูกค้า
อืม
สิ่งที่จะได้รับจะเป็น สายสัมพันธ์และก็ งานของผู้ประกอบการก็ประสบความสำเร็จ
อืม ก็
ผู้ทำธุรกิจก็ประสบความสำเร็จ
ก็คือผู้ประกอบการเนี่ยสำคัญมาก
ใช่ค่ะ
อ่าคำพูดไหนที่พูดออกไปแล้วต้องทำให้ได้
ใช่ค่ะ
ในลักษณะนี้เคยเจอไหม
ใช่ค่ะ
ว่าที่ที่คำพูดเขาพูดแล้วแต่พอทำจริงๆมันไม่ให้อ่ะเคยเจอบ้างไหม
เจอ เจอค่ะ
อืมเขาพูดอะไรบ้างอ่ะที่ผ่านมา
บริษัท ก็แผนการตลาดที่มียอดรายได้
อืม
สุดท้ายก็ไม่มีคำตอบและไม่มีรายได้ดังที่ แผนการตลาดนั้นเขาเสนอมาค่ะ
อ๋อคือคือพูดง่ายว่าพูดไปแต่ทำไม่ได้
ใช่ค่ะ
ถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ
เอาล่ะ วันนี้ทำไมต้องมาอยู่ที่ปูแดงหนึ่งหกแปดครับ
ก็ อาจารย์สุชาว
อืม
บ้านอยู่ใกล้กัน
อืมอืม
บอกให้ด้วยว่าบริษัทปูแดง สร้างความร่ำรวยให้พี่ได้
อืม
พี่มั่นใจได้เลย
เชื่อเลยเหรอ
เชื่อเขามาบอกเพื่อนอยู่ใกล้กัน
ไม่เขาเจอหน้าปั๊บบอกว่าจานทำไหมปูแดงเนี่ยพูดอย่างนี้ปั๊บเชื่อเลยเหรอ
ไม่ได้เชื่อ
อ่าไม่เชื่อคุณไปทำอะไรมาถึงจะเชื่อ
ก็
สาเหตุอะไร
วันหนึ่ง
อืม
ปูแดงที่ ออกมาสต็อกสมัยปูแดง
อืม
เดห้าเก้า
อืม
สินค้าเยอะก็เลยเอาไปฉีดปาล์มสวนเองฉีดปาล์มฉีดยาง
อาจารย์ทำปาล์มด้วยเหรอ
ปาล์มด้วย
อ่าตอนนั้นปาล์มเป็นอะไรฮะ
ช่วง ปาล์มน้ำท่วมแล้วก็ปาล์มเป็นรา
เดือนไหนเดือนไหนที่น้ำท่วม
เดือนเมษา
ที่ผ่านมานะ
ที่ผ่านมาเมษา
ที่ต้นปีเนี่ยนะ
ตอนปีนี้
โอ้
เดือน
ท่านผู้ชมครับ มีนาเมษาคือหน้าร้อน แต่ที่สุราษฎร์จำได้ไหมครับต้นปี น้ำท่วม บ้านหายไปแปดร้อยกว่าหลังคาเรือนนะฮะ แสดงว่าสวนสวนปาล์มใช่ไหมฮะอาจารย์
ใช่ค่ะ
สวนปาล์มโดนน้ำท่วม
ค่ะ
กี่วันฮะ
สิบห้าวันค่ะ
ตายหมดไหมครับ
เน่า
เน่าแต่ยังไม่ตาย
ยังไม่ตาย
อืม
ต้นเล็กจะตายหมด
ต้นเล็กตาย
ค่ะ สองปีสามปี
<laughs> อืม
จะมีเชื้อรา
กี่ไร่ครับกี่ไร่ครับอาจารย์
ทั้งหมดสี่สิบกว่าไร่ค่ะ
สี่สิบกว่าไร่น้ำท่วมสิบห้าวัน
ค่ะ
ต้นเล็กตายเหลือแต่ต้นใหญ่
ค่ะ ค่ะ
เอาละคุณบอกว่ามีปูแดงอยู่ถูกไหมฮะ
ค่ะ
คุณเอาไปฉีดเลยเหรอ
ฉีด
อ้าวมันจะตายเลยนะคุณกล้าไปฉีดเหรอ
ค่ะพอน้ำแห้งดินลง
อืม
โคนเป็นราขาวเต็มไปหมด
อืมขึ้นลาแล้ว
เรา ขึ้นราแล้วลูกเน่าลูกทิ้งต้นหมด
โอ้ อื
ในเดือนที่น้ำท่วมเราไม่มีรายได้อะไรเลย
ม อืม
แล้วก็ เพื่อนที่มาแนะนำ บอกว่าพี่ลองไปฉีดดู
อืม
เราก็ฉีด
อืม
ใช้เครื่องยันมาใหญ่ฉีดทุกร่องสวน
อืม
ตรงที่มีราเยอะเราก็จะฉีดทั้งใบทั้งโคน
คือฉีดเต็มที่เลย
ฉีดเต็มที่เลย
อืมพอผ่านไป
เสร็จ ก็
มันดีขึ้นหรือว่าตายหมดอีกทั้ง
ดี ดีขึ้น
ทั้งทั้งไร่เลย
ดีขึ้นใบเขียว
อ่า
และต้นที่มีผลผลิตก็จะออกลูก
มันกี่วันเห็นผลล่ะ
ตาม เจ็ดวันเห็นผล
ที่เห็นผลคืออะไร
ใบเขียว
โอ้ใบดีขึ้นเลย
ใบดีขึ้นเลย
อ๋อจากที่คุณบอกว่ามันเน่ากำลังจะตายอยู่แล้วถูกไหม
ค่ะยอดยอดพับยอดเน่าหมดแล้ว
โอ้ช่วยได้
ช่วยได้
แล้วกี่วันอีกกี่เดือนถึงจะเห็นชัดเจนว่ามันดูแล้วน่าจะรอดฮะ
สองเดือนผลผลิตของปาล์มออกลูกเท่าเดิม
โล
พออีกสองอีกหนึ่งเดือนเพิ่มผลผลิตไปอีก สองตัน
โอ้โห
ค่ะ
อ่ะ
เดิมจากสี่ตันก็เป็นหกตัน
ที่ท่วมตายก็มีอะนะ
ที่ท่วมตายก็มี
เดิมได้สี่เอ้ยสี่ตัน
ค่ะ
ขนาดน้ำท่วมไปแล้วตายบางส่วน
ค่ะ ค่ะ
ก็ยังมีผลผลิต ต่อรอบนะผมใช้คำนี้นะ
ค่ะต่อรอบ
ยังได้หกตัน
ค่ะ
โอ้โหอย่างนี้เชื่อมั่นสินค้ายังครับ
ใช่ค่ะ
อืม
มั่นใจสินค้าสุดยอดแน่ๆเลย
อืม
เชื่อว่าไม่ผิดหวังไม่ผิด
อ้าว ปูแดงมีอะไรดีครับนอกจากสินค้าดี
ปูแดงมีท่านประธานดี
อ่า
ท่านประธานจะปฏิภาณ ท่านจะทำตามที่ท่านปฏิภาณไว้ให้กับ
อืม
สมาชิกทุกท่านทุกท่าน
อืม
เพราะ ภายในวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบห้ากันยายนนี้ ท่านจัดรายการโปรโมชั่น
อืม
แจกพลัด ที่บ้านครอบครัวลูกทุกรหัส ท่านจะให้ทุกสามรหัสทุกคนเลย
อืม
ขอบคุณอย่างมากเลยค่ะ
<laughs> อันนั่นคือตามแผนการตลาดที่เราขออนุญาตจากสคบครับ ที่เขาบอกว่าเดิมมีหนึ่งรหัส
ค่ะ
เราสามารถงอกให้คนสามรหัส คือเราไปขอที่สคบใหม่
ค่ะ
คือหนึ่งคนสามารถซื้อหนึ่งรหัส วันนี้ทำได้ถึงสี่รหัสครับ
ค่ะ
นี่คือสัมมนาคน เพราะฉะนั้นคนที่เป็นคนเก่าอยู่รหัสเก่าอยู่ คนมีหนึ่งรหัสเราจะงอกให้คนอีกสามรหัส เท่ากับว่าวันนี้คุณได้ฟรีๆเพิ่มอีกสามรหัสนะครับ
ใช่ค่ะ
นะฮะนอกจากแผนการตลาดนะฮะยังมีส่วนไหนอีกครับที่น่าจะฝากไว้กับที่ปูแดงครับ
อีกหลายหลายชีวิตหลายหลายคนที่เขาใฝ่หาอยากจะทำให้คุณภาพชีวิตของเขาดีขึ้น
อืม
กำลังสอหางานเสริมหรืองานหลักเพื่อที่จะมีรายได้ให้มั่นคงกับครอบครัวและกับสมาชิกทุกคนในครอบครัว
อืม
ก็ลองพิจารณาและก็ศึกษาปูแดงด้วยความตั้งใจจริงทุกท่านจะไม่ผิดหวังอะ
อืมก็คือทุกคำถามพูดง่ายๆเนาะ
ค่ะ
โทรมาหาที่เบอร์อาจารย์ได้เลยครับนะฮะ
ค่ะ
ก็หวังว่าทุกท่านลองโทรเข้ามาศึกษาทำความเข้าใจกับผู้นำของเราได้นะครับท่านมีประสบการณ์ในระบบเครือข่ายจริงๆนะฮะ
ค่ะ
ครับพอดีวันนี้เสียงท่านอาจจะน้อยเนื่องจากว่าโอ้โหออกไปลุยตลาดมากเหลือเกิน
ฝนตก
<laughs> วันวันพูดกับคนกับคนอย่างเดียวแล้วครับไปแนะนำคนอย่างเดียวอ่ะโทรเข้ามาได้นะครับยินดีและดีใจด้วยครับคุณจันเพ็ญครับสวัสดีครับพักสักครู่ครับ
ข่าวดีของพี่น้องไทย จะอยู่ภาคไหนก็สุขใจทุกที ผลิตภัณฑ์ปูแดงนั้นดี ไข่โตซานปูแดงเขาดี มาช่วยปลดหนี้เกษตรกรชาวไทย
ผมใช้ปูแดงไคโตซานใช้แล้วชมพู่ผลใหญ่น้ำหนักดี สีสวยขายได้ราคาครับ
ปูแดงไคโตซานโพลิเมอร์ชีวภาพที่สกัดจากธรรมชาติ ช่วยให้พืชกินแร่ธาตุได้ดี เร่งการเจริญเติบโต พืชแข็งแรง มีภูมิต้านทานโรค และแมลงศัตรูพืชได้ดี เพิ่มผลผลิตมากขึ้น เป็นที่ต้องการของตลาด ราคาดี ลดสารพิษ เพิ่มผลผลิต ปูแดงไคโตซาน
ปูแดงไคโตซานใช้ได้กับสัตว์น้ำและสัตว์บกทุกชนิด ช่วยสัตว์แข็งแรงโตไว มีภูมิต้านทานโรค มีขนาดสม่ำเสมอ ขนสวย เนื้อแน่น น้ำหนักดี เป็นที่ต้องการของตลาด ลดต้นทุน เพิ่มผลกำไร เห็นได้ชัด เกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์ เรียกหาแต่ปูแดงไคโตซาน
ครีมเปลี่ยนสีผม Happy Hair Color โอมาชาริฟ ปารีส คุณ happy ผมก็ happy ขอบคุณ Happy Hair Color โอมาชาริฟปารีสที่ทำให้ผมสุขภาพดี สนใจผลิตภัณฑ์ Happy Hair Color ติดต่อนักธุรกิจอิสระปูแดง
เม็ดน้ำมันปูแดง ผลิตภัณฑ์เสริมประสิทธิภาพการเผาไหม้ของน้ำมันเชื้อเพลิง ในรูปแบบเม็ด จากการวิจัยค้นคว้าของทีมงานวิศวกรเคมี ไบออยแลบอิง สหรัฐอเมริกา เม็ดน้ำมันปูแดง สกัดจากวัตถุดิบธรรมชาติ ที่มีคุณสมบัติในการเพิ่มประสิทธิภาพการเผาไหม้ เพิ่มแรงดันของลูกสูบ เพิ่มประสิทธิภาพการขับเคลื่อนของเครื่องยนต์ ลดการเสียดสี และป้องกันพื้นผิวโลหะทองเหลืองที่สัมผัสกับน้ำมันโดยตรง ความร้อนในห้องเครื่องลดลง เครื่องยนต์สะอาด ควันดำ และมลพิษลดลง ทำให้สามารถเพิ่มระยะทางการใช้งาน หรือการประหยัดเชื้อเพลิงได้ ห้าถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เม็ดน้ำมันปูแดงผ่านการจดทะเบียนจาก ยู เอส อี พี เอ ประเทศสหรัฐอเมริกา และผ่านการทดสอบมาตรฐานน้ำมันเชื้อเพลิงเบนซิน และดีเซล จากสถาบัน เอส จี เอส Testing Report Oil Gas and Chemical Services แล้วว่าไม่มีส่วนผสมของสารเคมี และสารพิษ มีฤทธิ์กัดกร่อนหรือทำลายโลหะ และไม่ทำลายสิ่งแวดล้อม เม็ดน้ำมันปูแดงมีกรมธรรม์ประกันความเสียหายจากการใช้ผลิตภัณฑ์มูลค่ารวมสูงถึง สิบ ล้านบาท สนใจสั่งซื้อผลิตภัณฑ์วันนี้ได้ที่ นักธุรกิจอิสระปูแดง ทั่วประเทศ
ข่าวดีของพี่น้องไทย จะอยู่ภาคไหนก็สุขใจทุกที ผลิตภัณฑ์ปูแดงนั้นดี ไข่โตซานปูแดงเขาดี มาช่วยปลดหนี้เกษตรกรชาวไทย
ท่านผู้ชมครับ อย่างที่บอกครับวันนี้มีผู้นำหลั่งไหลมาจากค่ายอื่นมากมายเหลือเกิน ทำไมถึงมาที่นี่ก็มีคำตอบ อยู่ที่ท่านได้ชมมานี่แหละครับ วันนี้บริษัทเราพร้อมนะครับ ไม่ว่าด้านขบวนการฝึกอบรม โดยเฉพาะหลักสูตรขบวนการฝึกอบรมนี่นะฮะ ผมเน้นมากครับ ถ้าอบรมดีก็แสดงว่าบริษัทนั้นนะครับ ก็จะเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน คือทำอะไรเหมือนกันทุกสิ่งทุกอย่างก็จะเหมือนกันครับ ผมอยากให้ทุกท่านดูเบื้องหลังการอบรมของบริษัทเรานะครับ วันนี้ผมขอลาแค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ
From the day we're born in this wide world, we are born with missions to keep. There are calls from voices in despair to love, to share, to give. From the sea, the hills and the cities, smiling faces, best of the best. Listen to the calls, here we are standing tall, to love, to share, to give. Reach for the stars, fly high as we can. Brave the wind, move the mountain. We can do it, yes we can. Reach for the stars, ride the clouds and the rainbow. Dreams to borrow, dreams to inspire. From the sea, the hills and the cities, marching in together with pride. There's more to the game. It's victory unclaimed for someone who dares to try. Reach for the stars, fly high as we can. Brave the wind, move the mountain. We can do it, yes we can. Reach for the stars, ride the clouds and the rainbow. Dreams to borrow, dreams to inspire. We finally found no matter win or lose, silver, gold, or bronze, or not at all, the joy we share will always linger in our hearts. Let's make a vow before we start. Reach for the stars, fly high as we can. Brave the wind, move the mountain. We can do it, yes we can. Reach for the stars, ride the clouds and the rainbow. Dreams to borrow, dreams to inspire.
Reach for the sky, fly high as we can. Brave the wind, move the mountain. We can do it, yes we can. Reach for the sun, ride the clouds and the rainbow. Dreams to borrow, dreams to inspire. Reach for the
ตารางบรรยาย โอ พี พี ต่างจังหวัดประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ วันเสาร์ที่ สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ โอ พี พี โรงแรมภูดิน จังหวัดยโสธร เวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที ถึง สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที วันพุธที่ ยี่สิบเอ็ด และวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ หลักสูตร ทะลุจุดเดือดสู่คนไม่ธรรมดา จังหวัดนครราชสีมา เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกา วันเสาร์ที่ ยี่สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ โอ พี พี โรงเรียนอนุบาลบึงสามพัน จังหวัดเพชรบูรณ์ เวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที ถึง สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที วันเสาร์ที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ โอ พี พี โรงแรมหาดใหญ่พาราไดซ์ จังหวัดสงขลา เวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที ถึง สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที
ให้ไทยดีทุกท่าน ปลดหนี้มีเงินทุกบ้าน ทุกคนเรียกขานไคโตซานปูแดง เกษตรกรก้าวไกล ปลูกผลไม้ทำไร่ทำนา